ปุ่มที่3นะครับจะเป็นปุ่ม รายงาน ข้อมูลการรู้จักตัวเองของนักเรียนของเรานะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป นะครับ ระบบจะทำการสรุปให้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนของเรามีผึ้งกี่คน มีมดกี่คน มีนกอินทรีกี่คนนะครับ เป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถพิมพ์ เป็นรายงานออกมาดูได้นะครับ จะเลือกเป็นโรงเรียนก็ได้ จะเลือกเป็นห้องก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ นี่คือ report ที่มันจะออกมานะครับ สรุปเป็นรายงานมาให้ เมื่อเราสั่งพิมพ์ปุ๊บก็จะมีข้อมูลตัวนี้ออกมาให้นะครับ